สีเหลืองกิน เซียนปาย่าโยนให้กินครับ แล้วก็กินสี่ต่อ papayapokpok เซียนปาย่าสีชมพูเดินก่อนครับ สีเหลืองเปิดแบบนี้ครับมีโอกาสจะเล่นตัดหน้า เซียนปาย่าครับไม่ขึ้นสูงให้ตัด สีเหลืองเข้ามุม เซียนปาย่าเปิดเป็นทรงห้าแต้ม สีเหลืองเล่นรูปอะไรยังไม่รู้นะครับ ตั้งเป็นสามเหลี่ยมสีชมพูสีเหลืองเดินแบบนี้ครับ เป็นการเดินเพื่อชวนคิดสดนะครับ เพื่อจะหนีล็อกทั่วไป เกมนี้เป็นเกมไวหนึ่งนาทีนะครับ ก็แข่งกันคิด แข่งกันเดินไวเราดูก็ลุ้นตามไปด้วยคิดตามไปด้วยนะครับว่าเซียนปาย่าจะเดินตัวอะไรตรงนี้ก็คิดตามนะครับว่าเราคิดเหมือนเซียนไหมสีชมพูเน้นเดินกลางกระดาน สีเหลืองออกข้างกระดาน ทั้งสองด้านเลยนะครับจังหวะนี้ถ้าสีชมพูต่อสองนะครับสิบห้าสิบกินสองสีเหลืองก็จะต่อสองได้เซียนปาย่าไม่เอานะครับพยายามจะเดินให้สีเหลืองหมดตาเดินสีเหลืองหมดตาเดินครับก็เส้นให้กินหนึ่งตัว แล้วก็แทรก หลบครับ เตรียมจะต่อสองนะครับ เซียนปาย่าครับ ไม่ให้ต่อครับเส้นคืน แล้วก็เปิดกิน กินไปครับสีชมพู เข้าฮอตเป็นหนึ่งตัว สีเหลืองเข้าฮอต ใกล้ถึงจังหวะสำคัญแล้วนะครับเพื่อนๆตั้งใจดูครับ จังหวะนี้ครับ ดูนะครับ เซียนปาย่าจะทำอะไรครับ เซียนปาย่าโยนให้กินครับ แล้วก็เดินตัวนี้ให้กิน ถ้าเอาฮอตกินโดนกินสองตรงนี้ก็เห็นกันนะครับ สีเหลืองใช้เบี้ยกิน เซียนปาย่าเข้าฮอต สีเหลืองกิน โยนให้กินครับ แล้วก็ กินสี่ต่อครับ